ครับรอบนี้เป็นรอบของบ่าวกรครับพี่น้อง เบาๆด้วยครับคุณหมอคนสวย
นี่ล่ะ เจ้าเบิ่งงาน คนฉีดยาให้
ประโยชน์ของวัคซีนเขามีอย่างไรครับพี่
ตัวนี้ช่วยป้องกัน ลดความรุนแรงของโรคโควิดนะคะ
ครับ
ถ้าใครที่ฉีดวัคซีนไปแล้วโอกาสการติดก็มี แต่ว่าถ้าติดไปแล้วมันก็จะช่วยลดความรุนแรงนะคะ
อ๋อครับ
ไม่ถึงขั้น ต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าไม่ต้องถึงขั้น
ครับผมครับ หลังฉีดแล้วเราต้องรอดูอาการก่อนใช่ไหมครับ
หลังฉีดไปแล้วนะคะ ให้นั่งสังเกตอาการ 20-30 นาทีนะคะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะเผื่อบางทีภายในเวลา 20-30 นาทีนี้ อาจจะมีอาการไม่พึงประสงค์ได้ ก็ต้องให้นั่งสังเกตอาการก่อนนะคะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นอนามัยของเขตไหนครับ
รพ.สต.ห้วยโจดค่ะ
อ๋ออ๋อครับผม
เรียบร้อยค่ะ ไป
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฉีดเข็มแรกอ่ะ
เดี๋ยวน้องรอบัตรนั้นนะครับ
โอเค ครับพี่น้องเอายี่พอหมานเฮาบัดเนี่ย
นั่งดีๆนั่งตรงๆ
โอ้ยก็จะยัง ไม่ได้
โอ้ย เป็นจังไหนพ่อเป็นจังไหน
ทาแอลกอฮอล์เทสแอลกอฮอล์ก่อน
นี่เข็มไม่ได้กันจังหวะ รับตาไว้ รับตา มันสีตั้งไหนยังไงกัน มันแม่นเด็กน้อยเลย นั่นน่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบปอกกับบ่าวกรพาแซบครับ วันนี้บ่าวกรมาปอกคุณหมอ คนสวยๆใจดีๆทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้ ของเขตตำบลใดครับ
โจทย์ค่ะ
ตำบลห้วยโจดครับผม อนามัยห้วยโจดนะครับพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งพี่เบิ่งน้องเข้ามาฉีดครับมื้อนี้บ่าวกรก็มาฉีดน้ำกันครับ เป็นยูทูบเบอร์ คนที่เท่าใดบ่ฮู้ ครับมื้อนี้ก็พี่น้องเข้ามาละมากมาหลายตา มาฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกครับ รพ.สต.ห้วยโจดครับ ทำเฮ็ดเพื่อประเทศชาติ ปกป้อง ประเทศชาติเฮาครับ